สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ Galil นะครับ นี่ครับลักษณะของลูก พันธุ์ของพันธุ์ Galil นะครับ ก็คือจะมีลูกลักษณะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นผิวเรียบนะ ผิวเรียบนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอ้วนๆนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ประเทศไทยจะมีพันธุ์นี้หรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเห็นคร่าวๆนะครับ ว่าจะมีพันธุ์นี้คล้ายๆกัน แต่อาจชื่อพันธุ์หรือว่าอะไรต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เก็บผลผลิตครั้งแรกครับ ก็เมื่อวานนี้นะผมได้ลงไปว่า ปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือปิดทุกๆสายพันธุ์ครับ แต่ว่าที่สวนผมก็จะนับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์แรกของฤดูกาลนะครับ ก็คือว่าพันธุ์ Galil นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดครับ แต่ว่าใช้มือเก็บเลยนะ มือเก็บเลยอะโวคาโดพันธุ์นี้ครับ ซึ่งวันนี้นายจ้างนะครับ หรือว่าหัวหน้าให้เก็บเฉพาะลูกที่ เป็นลูกใหญ่ๆนะ ก็คือลูกที่มีขนาดประมาณ น้ำหนัก สองร้อยสามสิบ กรัม จนถึง สองร้อยห้าสิบ กรัมขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลูกขนาดไซส์นี้ครับ คือพูดง่ายๆคือว่าเก็บลูกใหญ่ๆนะครับ ขายก่อนวันนี้ นะครับ ปกติแล้วพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็จะเก็บทีเดียวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าพันธุ์นี้เขาจะใช้การเก็บนะครับ แบบก็คือว่ารอบแรกจะเอาไซส์ขนาดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ชุดรอบที่สองก็คือจะ เอาประมาณทักสองร้อยกรัมครับ หรือประมาณลูกละสองขีดนะครับ สองจะเก็บอยู่ประมาณสามรอบครับ ที่สวนผม ซึ่งพันธุ์นี้ที่สวนผมปลูกไว้ประมาณ น่าจะประมาณ เกือบ หกสิบเจ็ดสิบ ไร่ได้ครับ ก็เมื่อเช้านี้เก็บไปทั้งหมดก็ สิบแปดบล็อก สิบแปดบล็อก บล็อกละประมาณสี่ร้อยกิโลครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าได้ปริมาณเท่าไหร่ นะครับ ซึ่ง นายจ้างหรือว่าหัวหน้าบอกว่าช่วงนี้เขาต้องการอะโวคาโดพันธุ์นี้ครับที่อิสราเอล แล้วก็ที่สวนอื่นก็ยังยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าก็มีเมื่อวานนี้ที่แคมป์พวกพี่วัดนะครับ รถสนิก้าเขาก็เก็บไปเหมือนกัน นะครับอะโวคาโดพันธุ์นี้แหละคล้ายๆกันเลยครับ แต่ของพี่วัดน่าจะใหญ่กว่านิดนึงนะ ซึ่งของพวกผมนี่ปกติ ซึ่งถ้าปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็ จะเว้นไว้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ครับ ถึงจะเก็บอะโวคาโดพันธุ์นี้นะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นายจ้างก็คือว่าต้องการเลยครับ วันนี้ก็รีบเก็บครับ ก็ใช้ machine เก็บครับ machine เหมือนเดิม รถเก็บเอาผลไม้นะครับ ก็ทั้งหมด สิบสอง คันครับวันนี้ ทั้งพี่น้องนักศึกษาลาว แล้วก็ทั้งแรงงานไทยนะที่แคมป์ผมนะก็ รวมๆครับวันนี้ทั้งหมด สิบสอง คัน นะครับ เก็บอะโวคาโด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมกันนะครับว่าจะได้ประมาณกี่บล็อกนะ สิบสอง คันตอนเช้าไปแล้ว สิบแปด บล็อกก็คือสามลากนะครับ ลากละหกบล็อก นี่ครับอะโวคาโดพันธุ์ Galil แต่ว่าพันธุ์นี้ก็คือจะ เวลามันสุกนะครับ มันจะเหี่ยว นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวนี้ไปทำครีมหรือเปล่า เคยมีคนบอกนะครับว่าเขาเอาไปทำครีมก็คือว่าสกัดเอาน้ำมันอะโวคาโดตัวนี้ไปทำครีม หรือว่าเป็นยาบำรุงนะครับ เป็นตัวบำรุง ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเอาไปขายที่ช็อปหรือว่าที่ตลาดนะครับ ก็คือว่า อาอาจจะไปแปรรูปบริโภค แต่อาจก็จะมีคนซื้อซื้อไปรับประทานครับ เท่าที่ถามนายจ้างเมื่อเช้านี้เขาบอกว่ากิโลหน้าสวนนะ กิโลละประมาณ เก้าถึงสิบ เชเกล เก้าถึง เก้าถึงสิบ เชเกล ก็จะอยู่ประมาณกิโลละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลนะครับ ถ้าเกิดผมมีโอกาสหรือว่ามี อะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับความรู้อะโวคาโดหรือว่าอะไรต่างๆในสวน ก็จะมาถ่ายพวกเราชมแล้วก็ ไว้เป็นความรู้ไว้เป็นประโยชน์ครับไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ